สวัสดีครับ วันนี้ผม C4 เมืองไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE ก่อนอื่นผมก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับ พอเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ โดยเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เราก็ทำการโอนเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่เราทำการโอนมากรอกใส่ตรงนี้ เราก็จะได้เงินเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นผมจะมาสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ โอ้โห รอบนี้ผมสุ่มได้10,000เพชรเลยครับเพื่อนๆ เขาบอกให้ติดต่อแอดมินเพจไปนะครับ เดี๋ยวผมทักแอดมินเพจไปเลยละกัน
Nope.
โอเคครับ ตอนนี้แอดมินเพจก็เติมให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าจริงไหม โอ้โห เพชรเข้าจริงๆด้วยนะครับ 11,300 เพชร V-Coin ที่เราทำการสุ่มได้เยอะๆ ก็สามารถนำมาเล่นเกมประจำสัปดาห์ได้นะครับ ใครที่ทำคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นั้นก็สามารถรับเพชรจากแอดมินเพจได้นะครับ เป็นคะแนนสูงสุดเนาะ ใครที่อยากเสี่ยงดวงเหมือนผมก็ลิงก์เว็บ MVP-ZONE อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถกดเข้าสมัครใช้งานกันได้เลย สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสของผมเองนะครับ มีเพื่อนหลายๆคนก็บอกให้ผมว่าพี่โฟครับรีวิว ID ให้ดูหน่อยครับ ว่ามีของอะไรบ้างในตัววันนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นคิวเดสตลอดชีพนะครับโซโล่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะครับ ว่าตายยิงหัวเท่าไหร่คิวเดสเท่าไหร่ 66.62 ครับ 7.41 ครับ แล้วก็ตายยิงหัวอยู่ที่ 20.80 จัดอันดับครับ 15.37 ครับอัตรายิงหัวอยู่ที่ 37.77 นะ ดูโอครับ แล้วก็โซโล่ผมไม่ได้เล่นเลยนะ แล้วก็จะอันดับ 4v4 ครับ ประมาณนี้เลย ตายยิงหัวอยู่ที่ 55.33 เปอร์
นะจ๊ะ
ต่อไปไปดูตัวละคร ตัวละครก็ครบครับ ไม่ได้ขาดอะไรเลย เพราะว่าผมก็ซื้อไว้หมดแล้ว นี่เลย มาดูกันที่หัวก่อนนะครับ หัวก็มี อันนี้เป็นหัวออฟแบ็กนะครับ มีครบเซตเลยเนาะ แล้วก็หัวกระต่ายของผู้ชาย อันนี้เป็นหัวลูกแก้ว หัวขั้นแล้วก็เป็นท็อปเกมเมอร์ของพี่แจ๊สแล้วก็สตรีมพัง หัวขาวครับ บูมาริโอนิต อันนี้ก็ของที่มาเพิ่งมาเนาะ ที่แพงที่สุดเลยของตู้ลักกี้ ตู้อีโวพูดผิด ขออภัยครับ แล้วก็เป็นหัวของแร็กนาล็อกครับ อันนี้ชุดนี้เหมือนจะ rare นะ เห็น GM บอก แล้วก็มีออร์แกนิกครับ ครบเซตเลย ออร์แกนิกก็เพิ่งเข้าวันนี้เลยด้วย มีหมดครับยูบอยทีเจลูกแก้ว เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้าง CR7 ครับ เจนอตแบบที่ผมรีวิวไปให้ดูเลยนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดู <laughs> หัว GM หมวก F ครับขั้นครบทุกซีซั่นเลยนะครับขั้นที่แบบอยู่ในตัวนี้มีครบทุกซีซั่นเลย บางสีโซ <laughs> ของยังโอม หมวก K ครับ มาดูหัว คาบุกิครับครบเซตแล้วก็หัวของขั้นซีซั่น1ครับ หน้ากาก ของเกมเมอร์ steampunk ครับแล้วก็เป็นในนี้ คุกกี้ หัวแรงแดงแล้วก็หน้ากากของมาริโอเนต อันนี้เป็นชุดเกมเมอร์เหมือนกัน หัวลิงหัวลิง ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับชุดผม กระต่ายนรกครบเซตครับ แล้วก็มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้หัว pre-order นะ ผ้าปิดปากครับ นี่ประมาณนี้เลย หน้าก็ ของผมก็สุ่มไว้หมดเลยนะในกล่องไอ้ที่เป็นกล่องสุ่มอะเสื้อครับของขั้นซีซั่น1แต่ไอดีนี้เติมกล้ามทองไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู มันมีทีเด็ดอยู่ไว้ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูออร์แกนิกอันนี้ให้ดูไปละ ของพี่ตูนชุดพี่ตูนก็มีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ชุดนอนครับไซตามะ เสื้อแรงแดงครับแชมเปี้ยนของซีซั่น2ซีซั่น3ครับ เป็นไงเสื้อเลเวล70 up เสื้อแรงแดงครับซีซั่น8ซีซั่น9ซีซั่น10 11
Wow.
แล้วก็มีเป็นแจ็คเก็ต ก็มีนะครับอันนี้ชุด อันนี้เสื้อเพลิงทมิตครับแล้วก็ CR7 ครับชุดนักบอล เสื้อแรงแดง เดดไลท์ครับ แล้วก็ ขั้นแรปเปอร์ สเต็ปอัพมาแหละอันนี้เสื้อแรเหมือนกันน่าจะใช่ อันนี้เป็นเสื้อของขั้นเหมือนกันนะครับเสื้อแรงแดงครับ แจ็คเก็ตซีซั่น5ซีซั่น7ครับ ของก็พอได้อะไม่เยอะมากไม่น้อยมากนะครับ ตัวนี้ ดีตรงที่ขั้นครบนะครับ ของวันพันแมนเสื้อวันพันแมนซ่อนกอดด้วยนะตัวนี้ มีซื้อในร้านค้าครับอย่าลืมไปจัดกันละ ก็ประมาณนี้เลยกางเกงก็ ไม่มีอะไรมากครับ เลื่อนให้ดู กางเกง ส่วนใหญ่ผมใส่แต่เดดไลท์อะ เนี่ยกางเกงตัวเนี้ยขาสั้นผมใส่แต่เดดไลท์นะส่วนใหญ่
Okay.
ผมใช้ประจำเลย แล้วก็นี่ กางเกงไฮไลท์ รองเท้า รองเท้าผมใช้เป็นของเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนผมใช้เป็นตัวนี้นะของตู้ EVO นะ แต่เดี๋ยวนี้ผมใช้เป็นของไซตามะละ
นะจ๊ะ
เท้าเปล่าเลย นี่ สายลุยสายลุย <laughs> รองเท้าก็ประมาณนี้ครับ ชุดเซ็ต ก็ GE EVO ครับ ก็ G เขียว แล้วก็เกมเมอร์วันพันแมนครับ ราชาโป้ <laughs> กล่อง ไม่มีอะไรมาก อันนี้ของซ้ำนะ ผมไม่ได้เปิดไว้ เศษกิตันมี 44 ครับ แล้วก็ลูกแก้ว 2 อัน อันนี้บัตรของตู้ P90 ล่าสุดครับ มี 9 ใบเก็บไว้แลก ตัวสุ่มมี1,000ครับ แล้วก็ 160แบบเป็นชื่อเหลือ 31 ใบ เปลี่ยนทุกวัน <laughs> วันละชื่อ วันละชื่อ มาดูของผู้หญิงกันบ้าง
Okay.
ของผู้หญิงก็มีประมาณนี้เลยครับ ของขั้นนะ แล้วก็จะเป็นไอ้ตู้ที่เพิ่งมาล่าสุดเนี่ย ไอ้ที่แพงที่สุด ของตู้ EVO นะครับ มันเคยมารอบนึงแล้วครับ อันนี้เพิ่งเข้ามารอบ2 หัวแรกนาล็อกครับ
Wow.
หัวไฮไลท์ ไฮไลท์เลย CR7 ครับ เติมไปแล้วเนาะ ชุด หัวนี้ผู้หญิงชอบใส่ น่ารักดีเหมือนกัน หัวนี้ผมชอบใส่ของผู้หญิง สวยดี ประมาณนี้ครับ อ่าฮะ นี่ไฮไลท์ของผู้หญิงเลยเนี่ย รองเท้าเนี่ย รองเท้าหมีครับ เสื้อไฮไลท์ แว่น ไม่มีอะไร หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เหมือนเดิม ชุดขั้นซีซั่น1ครับ ของขั้นเหมือนกันในนี้ อ่าฮะ เสื้อแรงแดง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อแรงแดง พวกขั้นอะไรที่แรๆนะครับ รหัสนี้ เสื้อซีซั่น13สวยนะ ซีซั่นนี้ เสื้อของผู้หญิง ซัมเมอร์ เดดไลท์ครับ เดดไลท์มีครบเลย ของผู้ชายของผู้หญิง ชุด เสื้อเกมเมอร์ เสื้อไก่ กางเกงครับ ของผู้หญิงไม่ค่อยได้เติมอยู่แล้วนะ ก็มีใส่อยู่ ก็พอมีใช้อยู่นะครับ เพราะว่าไปเน้นของผู้ชายเยอะไปหน่อย นี่ CR7 แล้วก็อันนี้ก็ซื้อไปแล้วนะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ครับ อ่าฮะ รองเท้าครับ รองเท้าของผู้หญิงก็น่าจะเดาไม่ยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นรองเท้าหมีรองเท้าหมีกลับมา2รอบแล้วนะกลับมารอบนึงละเพราะว่ามา อีกรอบ ที่สุ่มเป็นโทเค็นแล้วก็ไปแลกครับรองเท้านี้ก็มี ตั้งนานละอันนี้ น่าจะเป็นเติมสะสมมั้งช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อครับบันนี่ก็มีไอ้นี่แล แพนด้าที่แรกให้มาแลกกับลูกแก้วมั้งแล้วเขาเอาออกไปรอบนี้ ของตู้อีโว ของผู้หญิงก็มีประมาณนี้ครับคู่หูก็ขาดแค่ตัว และคูณครับ นอกนั้นมีหมดเลยพวกท่าทางแล้วก็สกินอะไรเนี่ย มาอันนี้ ไฮไลท์ ท่าปักธงครับ น่าจะแพงที่สุดแล้วในท่าทางนะครับ อ่าฮะ AK มังกรครับแล้วก็สกา ท่าตีไก่ของขั้น ประมาณนี้เลย นะ เอาง่ายๆคือทั้งทุกท่าเนี่ยผมขาดอยู่2ท่านั่นก็คือ ท่านี้ครับผมเติมไม่ทันเนาะ ท่านี้ที่เติมสะสม แล้วก็ท่านี้ มาตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ใช่ของขั้นนะครับเพราะว่าขั้นผมครบ กระเป๋าครับซีซั่น1ของขั้นท็อปเกมเมอร์ นี่ เป็นไง อันนี้ล่าสุดเลยวันพันแมนครับ วันพันแมนนี่เห็น GM บอกว่าแล ใครครับน่ารักดีอันนี้ เห็นไหมเด้งแหละ พาหนะ รถ ที่แรกก็มีให้แลกเหมือนกันนะครับกับลูกแก้วคิตตันเนาะแต่เดี๋ยวนี้เอาออกไปละ ไอ้นี้เป็นแลกกับโทเค็นนะครับตั้งนานละแลกเหมือนกันในนี้ รถครับ กระบะแล้วก็ไอ้นี้มีหมดเลย ก็เป็นบอร์ดครับ บอร์ดอันนี้บอร์ดขั้นเหมือนกัน วันสิ้นโลกมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าฮะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยครับมีบอร์ดอะไรบ้าง บอร์ดก็เยอะพอสมควรเลย ล่มครับ ประมาณนี้เลย พื้นหลังครับ พื้นหลังส่วนใหญ่ผมใช้เป็นอันนี้นะน่ารักดีหูกระต่ายเนาะที่มาในตู้ น่าจะมาในตู้นะครับตอนนั้นสวยมาก แล้วก็เป็นแรงแกนนะครับแรงแกนเก่าถึงจะมีนะไอ้นี้ป้ายแกน ของขั้นแล้วก็เป็นของแรงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของขั้นกับของแรง จะมีของตู้มานิดหน่อย ของแรงก็สวยสวยสวยมากเลย เนี่ยของแรงซีซั่น3เห็นไหมเป็นไฟ เท่จัด
Wow.
ของแรงซีซั่น5ก็สวยสีแดง สวยทุกซีซั่นเลย ธรรมดาแรงแดงทำอะไรก็เท่ไปหมด เห็นไหมสวย อันนี้ก็เป็นแรงแกนครับ ป้ายแรงแกน อ่ะฮะ อันนี้แรงแดง ไลโพแรงแดงเหมือนกันครับพวกนี้ นี่ก็แรง นี่ก็แรง ตาก็ ประมาณนี้ครับ นี่ skin ปืนของผม เยอะพอสมควรเลยครับ M4 ครับมีเป็นของวันพันแมนล่าสุดเลยนะครับ ของเจนอต
Yeah.
ประมาณนี้เลย AK ครับ AK มังกรเลเวล7ครับแล้วก็ AK ตู้ Evo AK มังกรครับ M14 M14 ไม่มีอะไรหรอก เห็นไหมสกาครับสกาเลเวล7เมกาโลดอนครับแล้วก็สกาไททันเนาะของตู้แล้วก็คิวปิกเลิฟก็มีครับ ไอ้นี้เป็นบอดมูล ประมาณนี้เลยกอซ่า ก็5 skin ครับ SKS ก็ มีใช้อยู่ M249 ครับลั่น2ผมใช้เป็นตัวนี้เนาะ เน้นลั่นไว ฟาร์มาสลูน่าไลครับ นี่ฟาร์มาสก็มีหลายตัว SVD ครับตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วเพราะว่าเป็นอัตราการยิง1เนาะที่เขาใช้กันเยอะๆ XM8 ตู้ครับ ตู้ Evo XM8 อันนี้ก็มี ลั่น2 M60 ก็ มีเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ผมใช้เป็นไอ้นี้เลย อัตราการยิงบวกระยะ AN มีอัตราการยิง2ครับ AN ไฟก็มี AN ลั่น2ก็มีแต่ผมใช้เป็นตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้มันจะดีกว่ายังไงไม่รู้ AUG ก็มีเป็นในนี้ครับ skin ที่เพิ่งเข้ามาเลย UMP ครับมี UMP level 4ที่มาตอนกิจกรรมครับ MP5 แล้วก็ VSS ด้าน2มีเยอะเหมือนกันครับ MP ตู้ Evo กระต่ายก็มีครับ P90 ล่าสุดเลยครับ นี่ซื้อมาสองเอ้ยแลกมา2อันเลยนะ ทอมสันครับ แล้วก็เป็นคิด ลูกซองครับลูกซองตู้ แบบจัดมาเกือบทุกสีเลย อ่ะฮะ สเปซครับ มี9 skin เลยสเปซ แล้วก็2ควงครับ มีครบเลยนะน่าจะมีครบเลยสไน AWM ประมาณนี้ส่วนผมใช้เป็นอันนี้นะ เพราะขึ้นชื่อด้วยแล้วก็คาเป็นคาดีแท็กนะครับ บาเลต มี skin เดียว Desert อันนี้เป็นของแรกใน ที่ใน ร้านค้ามีให้แลกอยู่นะครับ ปืนฮิวของ pre-order ครับ กระทะแตงโม อ่ะฮะประมาณนี้ มีด10อันเลย กระบองของวันสิ้นโลกนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้ คาตานะ ตู้ครับ คาตานะ pre-order ก็มีประมาณนี้เลยคาตานะไฟ หมัดก็มีหมัดจริงจังกับหมัดไฟครับ ระเบิด28นี่เลย ไอวอลครับ ไอวอล21อันเนาะ อ่ะฮะ หน้าไม้ครับหน้าไม้นี้แลนะ ไม่รู้ว่าแลไม่แลเห็นเอากลับมารอบนึงละ แกลลิ่งครับไม่มีอะไรละ แรงครับ แรงแกนมาสเตอร์ top 66นะครับตอนนี้ ปัจจุบันเลย
ไอ้ยะ
ล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าผมอัดวันนี้แล้วผมก็ลงตอนเย็นนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็คือแบบอัดวันนี้แล้วก็ลงตอนเย็นนะครับโอเคไม่น่ามีอะไรละของก็มีประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมารีวิวรหัสให้ดูแล้วนะครับว่าในตัวของผมเนี่ยมีชุดอะไรบ้างแล้วก็ท่าทางอะไรบ้างสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นที่ ชุดที่ผมทำคลิปแล้วก็ท่าทางต่างๆนะครับที่มีในเกมเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง C4 เมืองไทยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ C4 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับไว้เจอกัน EP หน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ